สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ครับ มาลุ้นกันรอบแรกไปก่อนเนาะ ลุ้นกันไปเบาๆก่อนครับ เดี๋ยวฟังวางเลขคร่าวๆนะครับสำหรับจีน จีนเปิดเช้าเปิดที่ แปดแปดหนึ่งสองแปด ครับ แต่ตอนนี้เขาลบลบบวกบวกเนาะ ตอนนี้ผมคิดอยู่เขาลงลบนะครับ ผมก็คิดที่ลบนะครับ ก็ แปดแปดหนึ่งสองแปด แปด น่าจะยังอยู่ไหม น่าจะยังอยู่ครับผมว่านะ ถ้าแปดมันจะชนท้ายห้าท้ายแปดท้ายแปดท้ายห้า เออ เป็นไปได้สวยงามนะ ผมดูตารางแป๊บนึงนะครับ เมื่อวันศุกร์ปิดอะไร ห้าสาม โอเค ห้าสาม ไม่ตารางเดียวกันนี้แค่อีเลยนะ <laughs> ห้าแปดห้าห้าแปด เช้านี้เด่นสุด ห้า ครับ ขาลุกขาวิ่งจากห้าเนาะ ถ้าชอบแนวทางครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญมาก อย่ากดข้ามโฆษณาผมเนาะ ศูนย์ห้าสี่แปดสี่แปดศูนย์ห้า ครับ จับที่ลบนะครับ ขึ้นบวกเบาๆนะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ครับ ห้าห้าเก้าแปด ครับผม แล้วก็ตัวของเขาเองครับ แปดห้าห้าแปด อ่า เนาะ ร้อยมาแปดครับ ก็จะเป็น แปดศูนย์ห้า แปดสี่ห้า แปดห้าห้า แปดแปดห้า แปดสี่แปด แปดสี่สี่ แปดแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ แปดเก้าแปด แปดเก้าเก้า นะครับ ได้ประมาณนี้สำหรับจีนครับ จีนเช้า ปิดที่ สิบโมงครึ่งนะครับ มาลุ้นกัน ก็ขอให้มีโชคมีลาภครับ ขอให้ โชคลาภเข้ากระเป๋าเต็ม เต็มกระเป๋าตรงๆกระเป๋านะครับ <laughs> ขอให้เคฟูครับ นะครับ เดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อๆไปครับ ยังไงก็รอบแรกเนาะพิจารณาดีๆก่อนตามครับ สวัสดีครับผม